สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่อินดี้กับน้องอาร์ตี้มารีวิวเครื่องบิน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 โอ้ซื้อเหมือนกันสองลำเลย
เนี่ย
ไหนครับเราขอดูด้านหลังกล่องหน่อยเขาบอกว่าอะไรบ้าง
นี่มันมีแต่ดีด้วย
โอ้มันมีหลายสีเลยมันมีสีเหลืองสีขาวแล้วก็สีแดง
จะน่าสีแดง
ใช่เราเลือกสีแดงมา ใส่ถ่านสามก้อนนะครับ
เขาใส่สามมาให้แล้ว
มาเดี๋ยวเราลองแกะกล่องข้างในมาดูหน่อย
แกะให้หน่อยนะพ่อ
ครับ
นี่
อะไรเอ่ย
สามารถยกขึ้นได้ด้วย
อ๋อหน้ามันจะยกขึ้นเวลาวิ่งอืม นั่นไง ออกมาแล้วไอ้นี่ดึงออกมาเลยโอ้ ออกมาแล้วหางตัวนี้มีไฟด้วยนะครับ
พ่อ ใส่อันนี้ห้าที่หน่อย
อืมต้องใส่เข้าไปแบบนี้ นี่อ่า โอเค
ด้วย
อ๋อนี่ไงด้านล่างมันมีล็อกอยู่ ด้านล่างมันมีล็อกอยู่แล้วเราต้องเอาล็อกออกก่อน
ช้อน
อ้าวออกมาแล้ว อ๋อจะเป็นแบบนี้นี่ไงมันยกหน้าขึ้นด้วยอ่ะ อ๋อนี่เห็นไหม หน้ามันจะยกขึ้นแบบนี้ครับ อืมวิ่งไปแล้วมันก็จะยกขึ้นยกลง กัปตันอาร์ตี้จะขับเครื่องบินไปไหนครับ
ไปยิงได้
ไปเชียงราย โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูดิครับ
ต้องมีเวลาตัว
เออเครื่องบินกำลังจะตกเฮ้ยไปชนทำไมล่ะเครื่องบินนะโอ้โห นี่กัปตันอินดี้บอกขอพักเครื่องก่อนครับตอนนี้อ้าวครับสตาร์ทเครื่องอีกแล้วครับ แป๊บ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 โอ้โหกดเบาๆก็ได้ครับกดอย่างนี้พังพอดีครับ
นี่
โอ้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  อ้าวอ้าวอ้าว
ต้องตกแล้ว
โอ้ยโอ้ยตกไหมตกไหมตกมาแล้วดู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 ตอนมันวิ่งดูตอนมันวิ่ง โอ้โหเจ๋งอ่ะ มันยกขึ้นยกลงอ่ะ
นี่คือสายการบิน A E I X N I
A E I X Airline ไอ้ยะ สายการบินเท่มากเลย อันนี้สายการบินอะไรครับอันนี้
กาจะ P N A R N I ดับบู
เอ เอ็กซ์ Airline
แล้วพี่อันนี้แจวมาก
โอ้ โอ้ สนุกสนานมากเลยครับวันนี้ สำหรับเครื่องบินวันนี้โหดูดิ คนละลำกันเลยอ่ะ ตอนนี้ก็ดึกแล้วได้เวลานอนพรุ่งนี้เราต้องไปโรงเรียนกันแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับเราต้องลาไปก่อนฝากกดติดตามเป็นกำลังใจพี่อินดี้กับน้องอาร์ตี้ด้วยนะครับผม ว้ายบ๊ายบายครับ